ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องโนนสังรถไถซิ่ง มื้อนี้ก็ได้มาซ่อมบำรุงรถเกี่ยวแล้วพี่น้อง ก็เหลือแต่ช่วงล่าง ยังบ่ทันได้อัด JW เพราะว่าปีที่แล้วนี่เปลี่ยนโรลเลอร์ไปอยู่สี่ห้าโตอยู่ ข้างละสามโต ห้าหกโตพุ้นน่ะ ปีนี้บ่ทันได้เช็คอยู่ สิไปลองเกี่ยวข้าวดอมันก่อน กำลังซ่อมบำรุงแล้วพี่น้อง ก็เหลือแต่ใส่โซ่ตัวนี้ ก็เลยว่าสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ผมเฮ็ดช่องเซอร์วิสใหม่ เสร็จละ อึ๊บ นี่ ปิดฝาตัวนี้ แล้วก็เฮ็ดแบบปิดเปิดนะพี่น้อง แบบเปิดได้อะนะ เวลาข้าวมันเต็มหรือบ่เต็ม บางเทื่อเซ็นเซอร์มันก็บ่ทำงาน เฮาบ่ฮู้มัน กับเวลาเฮาเกี่ยวข้าวเปียก พากันเคาะ ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง <laughs> ตัวนี้เปิดเลย ยามข้าวมันเปียกๆนะพี่น้อง เวลาเฮาไปเกี่ยวข้าว หน้าน้ำบางเทื่อมันมักติดในกระเพาะมันนี่ มันก็เฮ็ดให้ตะปูหยังพังเบิด ท่านข้าวก็ว่าอันเขาบ่อันนี้ ตูดซิ่งครับพี่น้อง ตูดซิ่ง เฟืองตกร่องกลางดีเด้อพี่น้องเด้อ คันนี้สุดยอดเลย แจ๋ว ถ่ายพี่น้อง มันย้อนแสง แล้วเบิดแล้วครับ รถคันนี้ก็จะเอาสีมาป้ายมันเนี่ย มันเป็นตาเบิ่ง มันส้นกกหมอกกกไม้แต่พุ้น หลายปีแล้วบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งก่อน นี่ก็เดี๋ยวมาปิดหม่องพัดลม ปิดเลย เพราะพัดลมมันพัง ลางเทื่อก็ติด ลางเทื่อก็บ่ติด ก็เลยปิดเนี่ย มันบ่พออันนี้ดอก เอาตัวนั้น เอาพัดลมตัวนั้นเป่าเอา มันก็บ่ค่อยไงปานใดดอก ช่วงนี้ รถคันนี้ก็เปลี่ยนไอ้อิหยังเกาะ ไอ้ข้อทางเข้า ข้อทางเข้า ไอ้ตัวตู้นวดนี่ เปลี่ยนไปแล้ว เรียบร้อย อันละเท่าไหร่วะ ทั้งเบิดมัน 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่า อันละเจ็ด เอ้ย อันละ 1,400 ตัวนี้ก็เป็นเกลียวดัน กับไอ้ข้อสปริง กับสายพานสองเส้นคือเก่าล่ะพี่น้อง โอ้ ถืกเสียงได้พี่น้อง ผมว่าใส่สายพานยักษ์นี่ดีเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ค่อยขาดแหม บ่ค่อยขาด ปีนี้ผมเกี่ยวมุมปีเสือแล้วสองเส้นตัวนี้ บ่เป็นหยัง มันยังบ่ขาด นี่ก็เปลี่ยนนี่แล้ว มันเป็นของคอเลดนี่ มันเลยอยากแพงบ่ คือจั่งใด ในใจก็อยากขยายปากอยู่ แต่ว่าแถวบ้านผมมันยากนำทางเข้า เขาปลูกยูคาหลาย มันยาก โอ้ เข้าก็ยาก ออกก็ยาก ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ในใจก็อยากเฮ็ดอยู่ เพราะมันเฮ็ดน่ะมันดี หนึ่งคือว่าเวลาเฮาเกี่ยวข้าวนาน้ำมันกว้าง มันก็บ่แท็ก บ่เหยียบขี้ตมเปียดใส่นะ ข้าวมันก็สิบ่ดำนะ ตัวนี้ขี้ตมเหยียบใส่มันก็เปียดขึ้นบัดนี้ เอ้า ไปเกี่ยวมันก็ดำติล่ะข้าวบัดนี้ เดี๋ยวเขาก็ว่าเกี่ยวข้าวบ่เบิด ก็มันเลี้ยวยากนำแน่ เอาสิใหญ่ๆ แน่มันก็ดีอยู่นั่นแหล้ว แต่ก็คือว่านั่นล่ะ บ้านไผบ้านมัน มันบ่คือกัน หม่องเกี่ยวข้าวก็แคบๆ บาดนี้ โอ้ย นี่ก็สิได้ใส่แตร ใส่แตรก็ว่าสิติดเครื่องเสียง สิเอาเครื่องเสียงในรถเกี่ยวนี่นะมาใส่ เอ้ย เครื่องเสียงในรถไถนี่ นี่ เอาไปขึ้นตู้พอได้ฟังแหน่ มันก็ภาพรวมก็อยู่ลักษณะจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปจักเทื่อ บ่มีเวลาเลย เอ้ย เป็นแถวบ้านผมยอดที่ฮิตรถกระสอบเด้อพี่น้องเด้อ รถอุ้มเขาบ่เอาเลยเด้ ทางอื่นเพิ่นเล่นแต่รถอุ้ม อยู่ทางพี้เพิ่นเล่นแต่รถกระสอบ ให้พี่ให้น้องมันก่อน เออ บ่ได้ลงยูทูบจักเทื่อ โดนละ มันก็มีเวลาว่าง เฮ็ดธุรกิจของผมอยู่เนาะ นี่ก็จะเอาเครื่องเสียงไปติดอยู่เทิง พอได้ฟังเพลงยามเกี่ยวข้าว รถก็เช็คแล้วเรียบร้อย ตอนนี้กำลังเบิดไป 30,000 ของเหลวก็ถ่ายเบิดแล้วครับ เรียบร้อย ก็สิเหลือแหน่แต่โซ่ตัวนี้ ก็ไปตัดโซ่ ไปตัดหลายโพดบัดนี้ ใส่บ่ถึงบัดนี้ โอ้ สิได้ไปซื้อข้อต่อมาใส่ใหม่ติบัดนี้ <laughs> สกรูลำเลียง หนึ่ง สอง เปลี่ยนเบิดเลย สี่โตผมเปลี่ยนเบิดเลย แล้วก็สายพานพัดลมนำ อยู่ทางในอะ เปลี่ยนเบิดเลย เพราะว่ารถผมมัน 6 ปีแล้วเด้นี่ ก็เลยเปลี่ยน มันโดนนะ บ่ได้ซ่อมบำรุงมันจักเทื่อ มีแต่ซื้อใบพัดวีมาใส่ซื่อๆ ตัวนี้ผมเปลี่ยนเบิดลำเลย มันก็สิเกี่ยว ข้าวเขาจั่งสิบ่เป็นห้ำ <laughs> คันบ่เฮ็ดข้าวเขามันเป็นห้ำ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น ทางในก็เปลี่ยนเป็นตะแกรงฮูเด้อพี่น้อง สิล่ะเห็นบ่เนาะ เออ ตะแกรงฮู ข้างบนนี่ 7 หุน ข้างล่างนี่ 4 หุนครึ่ง ก็เกี่ยวดี แต่ว่าคันเจอข้าวเปียกๆ สิหนาๆ เนี่ย มันก็อยากออกดากแน่ แต่เฮาก็มาปรับเอาแผ่นกั้นนี่ขึ้นอีกจักหน่อย เฮาก็อย่าแล่นไว เอาสิช้าๆ แหน่จักหน่อย มันก็บ่ออกปานใดดอก แต่ว่าข้าวมันสะอาดดีนะพี่น้อง เฮาเปลี่ยนตะแกรงตัวนี้ ทีแรกว่าสิใส่ตัวเก่า ตัวบนใส่แบบตัวเก่าอะนะ พัด โอ้ย จักเอาไปไว้ไสดอก รื้อทิ้งมุ่นซะนะ ก็ปีนี้ก็มีอันซีลไอ้ตัวเตนี่ สองตัวฮั่ว ก็เปลี่ยนออกกันละ ตัวละ 60 บาท ซื้อของศูนย์มาใส่เลย ก็เปลี่ยนแล้ว ก็สิบ่มีหยังนะ ปีนี้สงสัยแต่สายพานตัวเดินเด้อ เพราะผมเปลี่ยน 3 ปีละ นี่ปีนี้ปี 3 ปี 4 แต่กี้ 2 ปีแรกขาดมันเบิด พวกระบบเกียร์ พวกระบบปั๊มเลี้ยวก็โอเค บ่มีปัญหา เลี้ยว ก็สิเหลือแต่พวกระบบไฟ ผมยังบ่ทันได้เดินเลย ก็เดินไปแน่แล้วล่ะ ตัวต่อตัวม้วนอันนี้ ไฟแสงสว่างยามคืนเกี่ยว ก็โอเค เหลือแต่ติดเครื่องเสียง ติดเครื่องเสียงแล้วก็กับโซ่ข้างนั่นล่ะ กับโรลเลอร์ โรลเลอร์ก็สิลองอัดจาระบี ก็สิลองไปเกี่ยวมันก่อน เพราะว่าข้าวก็เริ่มใกล้จะสุกแล้ว ผมใส่ข้าว 15 หลายนำอะนะ พอได้เกี่ยวของเจ้าของก่อนเนี่ย ปีนี้น้ำคือสิบ่ท่วม ปีที่แล้วน้ำท่วม โอ้ เกี่ยวได้ 400 ไร่หนึ่ง <laughs> ซุปีรถคันนี้ได้ 700 พุ้นเด้ครับ 600 เกือบ 700 700 ละ คันรวมนะ เจ้าของนั่นก็ 700 พอเปลี่ยนกะกันกับลุงยามคืนนะ เปลี่ยนกันเกี่ยว ยามคืนก็เกี่ยวเลยครับ อยู่บ้านผมนี่มีแต่ผู้ฟ้าวๆ ดึกเรื่อย ยามคืนก็เกี่ยว รถคันนี้ฝนตกก็เกี่ยวได้เด้ แต่ว่าข้าวสิได้บ่ บ่ฮู้ เกี่ยวได้เบิด บ่มีพัน เกี่ยววอล์กเกอร์นี่ บ่มีติดคอ เพราะว่าข้าวมันสิออกดากบัดนี้ มันห่อนบ่ได้เนาะ ตะแกรงมันห่อนบ่ได้ มันก็ออก นั่นสิอยู่บ่ อยากเช็คเบิดนี่ละ ประมาณ 30,000 น้อยๆ เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง พอได้ลงในช่องยูทูบของเจ้าของแหน่ ปีนี้ก็ดี โอเคอยู่ดอก น้ำคือสิบ่ท่วมนะปีนี้ เพราะว่าข้าวอยู่บ้านสังนี่หลายพันไร่เลยครับ รถก็บ่ค่อยมีเด้ มีก็ รถมีอยู่ห้าคันหนึ่ง ห้าหกคันหนึ่ง ปาดตูดงามนะครับพี่น้อง แต่งดากใหม่นะ แล้วก็สิมาต่อข้อโซ่นำ ปูนแผ่นเหล็กซื้อมา ปูนพันกว่า แผ่นเอามาปิดตัวบน ฮะ โอ้ เออ เออ นะครับ ภาพรวมเนาะ ก็สิว่าสิเอาลำโพงตัวนี้ออกไปใส่รถ ใส่รถเกี่ยว บ่ได้เปิดฟัง ถ่ายพี่น้อง สิลองอัดจาระบี เป็นจั่งใดบ่ทันฮู้อยู่ เอาครับ วิดีโอนี้ขอเพียงส่ำนี้ไปก่อนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับที่รับชม กดไลค์กดแชร์ให้ผมเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ